บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าทั่วประเทศฟังให้ดีนะคะคุณผู้ชมยังคงเหลือสิทธิ์ในการจ่ายเงินโค้งสุดท้ายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณผู้ชมที่ถือบัตรเก่าหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตัวเก่าที่ได้รับสิทธิ์วงเงิน สองร้อย บาทนะคะยังคงจ่ายต่อเนื่องค่ะวันนี้เดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารตารางการจ่ายเงินพร้อมๆกันและในส่วนของบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ที่หลายคนลุ้นนะคะว่าจะมีการประกาศแล้วจะได้รับสิทธิ์ผ่านเกณฑ์หรือไม่และจะต้องมีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนด้วยนะคะสำหรับกรณีการจ่ายเงินสดในอนาคตที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตัวใหม่ด้วยบัตรประจำตัวประชาชนค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นการจ่ายเงินแบบอัตโนมัติจากกรมบัญชีกลางโอนตรงผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้กับคุณผู้ชมที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าทั่วประเทศค่ะนั่นก็คือการจ่ายเงินให้กับกลุ่มผู้พิการนะคะคุณผู้ชมที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะซึ่งต้องบอกก่อนว่ากลุ่มผู้พิการที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็มีบัตรผู้พิการด้วยก่อนหน้านี้กระทรวงการคลังได้มีการจ่ายเงินไปเมื่อวันที่ สิบ มกราคมด้วยวงเงิน แปดร้อย บาทโอนตรงเข้าบัญชีให้ท่านแล้วและท่านมีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตัวเก่าท่านได้รับสิทธิ์ในส่วนของการจ่ายเงินเพิ่มอีก สองร้อย เรียกวงเงินนี้ว่าเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการค่ะซึ่งจะจ่ายต่อเดือนซึ่งจะโอนในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณผู้ชมในกลุ่มนี้นะคะได้รับเป็นเงินสดกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ส่วนยังคงเหลือสิทธิ์อีกหนึ่งเดือนก็คือเดือนกุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นถ้าหากยังคงมีเงินในบัตรนะคะท่านรีบใช้จ่ายผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้หมดภายในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะนี่คือตารางการจ่ายเงิน ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โค้งสุดท้ายสำหรับบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าทั่วประเทศในกลุ่มผู้พิการค่ะสำหรับการประกาศผลบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่จะมีขึ้นปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะในส่วนของการยืนยันตัวตนหากใครที่ผ่านสิทธิ์ได้รับสิทธิ์นะคะก็ยืนยันตัวตนผ่านทางธนาคารกรุงไทยออมสินธกสทุกสาขาทั่วประเทศในส่วนของผู้สูงอายุนะคะผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงไม่ต้องเดินทางตอนนี้รอประกาศจากทางกระทรวงการคลังในส่วนของวิธีเฉพาะให้กับคุณผู้ชมในกลุ่มนี้เพื่ออำนวยความสะดวกในการรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองค่ะแต่จากกรณีที่คุณผู้ชมสอบถามเข้ามาในช่องว่าจะต้องมีบัญชีพร้อมเพย์ด้วยหรือไม่จำเป็นค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าในอนาคตกระทรวงการคลังจะจ่ายเงินกรณีที่จ่ายเป็นแบบเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีน่ะจ่ายผ่านบัญชีพร้อมเพย์ซึ่งคุณผู้ชมที่ได้รับสิทธิ์ผ่านเกณฑ์บัตรคนจนจะต้องมีบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ เพราะฉะนั้นมีคำถามขึ้นมาว่าใครที่มีบัญชีอยู่แล้วผูกบัญชีพร้อมเพย์อยู่แล้ว อันนี้ไม่ต้องเปิดบัญชีใหม่ หรือว่าไม่ต้องผูกบัญชีใหม่ เพราะว่าท่านมีอยู่แล้ว แต่กรณีที่ใครยังไม่มีบัญชียังไม่เปิดบัญชี แต่ว่าได้รับสิทธิ์ท่านต้องดำเนินการเปิดบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน เพื่อรับเงินในรูปแบบใหม่ค่ะคุณผู้ชมผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตัวใหม่นั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ